สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายทั้งหมด 4 ดวงค่ะ ยังคงเป็นช่วงที่ดาวทยอยย้ายมาเป็นเกษตรกัน ซึ่งล่าสุดนะคะในที่นี้ก็คือดาวพุธ ระยะเวลาในการให้ผลนะคะก็อย่างที่คุณเห็นอยู่ในภาพนี้ โดยรวมนะคะยังถือว่าเป็นช่วงนาทีทอง หรือว่ามีตัวช่วยเข้ามาผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้อยู่ค่ะ และความพิเศษของคลิปนี้นะคะก็อยู่ในช่วงสุดท้าย จะมีเกร็ดความรู้นะคะ EP 2 ที่เกี่ยวกับดาววันเกิด ดึงมาเฉพาะจุดสำคัญสำคัญค่ะ เป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ ผู้ฟังใหม่หรือว่าท่านที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องของโหราศาสตร์ก็สามารถฟังได้ คุณจะได้รู้จักดาววันเกิดของตัวเองได้ดีขึ้น และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยสำหรับลัคนาราศีกรกฎนะคะ จุดเด่นของพวกคุณตอนนี้อยู่ที่ดาวทั้ง3ดวงที่อยู่ในภพวินาศ มีดาวพุธเป็นเกษตรค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะมีทั้งด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ การทำมาหาได้แล้วก็ค่าใช้จ่าย แล้วก็อุปสรรคนะคะ ปัญหาจากคนรอบข้างบางสถานะ หรือว่ามีเรื่องยุ่งๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว เพราะว่าช่วงที่ใกล้เคียงกันนี้นะคะ ก็มีอิทธิพลของพระเกศที่เข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพมรณะ ซึ่งเป็นภพเรือนที่เสีย พระเกศนะคะเพิ่งจะย้ายออกไปอยู่ในภพปัตตนิ แต่ก็ส่งกำลังถึงดาวเสาร์นะคะ ที่อยู่ในภพมรณะอยู่ดีค่ะ จากแค่ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ การทำงานของคุณยังคงมีการขับเคลื่อนนะคะ ยังพอไปได้ แต่ว่าอุปสรรคที่เกี่ยวกับคนรอบข้างนี่แหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่บั่นทอนแล้วก็ตัดกำลังคุณได้พอสมควร ถ้าไล่กันมาจากตามเหตุการณ์นะคะ จากภพกัมมะตั้งแต่เมษายนนะคะ หลังสงกรานต์เป็นต้นมา เกิดการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงาน แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปดังที่คุณตั้งใจไว้สักทีเดียวนะคะสำหรับบางสายงาน เพราะว่าโดยภาพรวมนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจบ้านเมือง ก็ยังถือว่านะคะ คุณก็ยังดีกว่าอีกหลายลัคนาราศีที่เราทำมา และพอมาถึงภพลาภะนะคะ ก็ยังคงถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีค่ะ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะคะ ก็มีดาวเข้ามากลุ่มร่วมกันถึง 5 ดวง มีทั้งดาวที่มาจากภพเรือนที่ดีแล้วก็เสีย ก็เหมือนนะคะ มีทั้งสิ่งที่ส่งเสริมแล้วก็จุดที่บั่นทอนเข้ามาในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน มาถึงจังหวะนี้นะคะ ดาวเริ่มกระจายตัวได้มากขึ้น แต่ก็กระจายเข้าไปอยู่ในภพวินาศค่ะ ดีตรงที่ว่านะคะเขาอยู่ในตำแหน่งนี้กันแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ แต่ก็มีผลทำให้นะคะลาภผลบางอย่างของคุณก็อาจจะมีบางส่วนที่เจือจางลงไป ตอนนี้นะคะ ดาวเข้าไปกระตุ้นกันอยู่ในภพเรือนที่เสีย เรื่องเก่าจบไปนะคะ เดี๋ยวเรื่องใหม่ก็จะมีเข้ามาแทน ยังคงนะคะมีดาวอังคารที่ทิ้งท้ายอยู่ในภพเรือนที่ดี เพราะว่าถัดจากนี้นะคะก็จะเข้าไปอยู่ในภพลาภะ ฉะนั้นเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวลาภผลที่คุณควรจะได้ แต่นั่นมันก็หมายความว่านะคะ คุณจะยังคงหยุดขยันกันไม่ได้ค่ะ ยังคงต้องทำให้ดีต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มีรายได้ประจำ คุณจะมีทั้งดาวพฤหัสแล้วก็ดาวอังคารนะคะ ที่เป็นตัวแทนที่มาจากภพเรือนที่ดีเข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพลาภะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะของดาวพฤหัสเขาก็มาจากภพอริ ลาภผลนะคะมันจะไปเด่นในเรื่องของการแก้ปัญหา การช่วยเหลือผู้อื่น จะรูปแบบใดก็ได้ค่ะ ลักษณะงานของคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่านะคะจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคบางอย่างก่อนแล้วจึงจะได้ลาภผลตามมา ฉะนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเน้นขับเคลื่อนกันค่ะ อุปสรรคก็ส่วนอุปสรรคไปนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีสิ่งที่เข้ามาบั่นทอนได้บ้าง แต่เราก็ต้องแยกแยะให้ออกค่ะ ดีส่วนดี เสียส่วนเสีย เดี๋ยวทำปัจจุบันให้ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เนื้อหาทั้งหมดที่เราจะตีความในคลิปนี้นะคะ เราจะอธิบายแบบผสมดาวไปเลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เนื้อหาเยอะนะคะ เดี๋ยวมีเกร็ดความรู้ในช่วงท้ายด้วย เมื่อดาวการเงินนะคะ แล้วก็ลาภผลเข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพเรือนที่เสีย สำหรับผู้ติดตามมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะทราบว่าตรงนี้เราได้มีการเตือนไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่ามันจะเป็นจุดที่มีส่วนเข้ามาบั่นทอนทรัพย์ของคุณได้ด้วย ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะในภพเรือนนี้ แต่ว่าด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรนะคะ มันก็ย่อมที่จะต้องมีด้านที่ดีแฝงอยู่ด้วยได้บ้าง นั่นหมายถึงนะคะลาภผลหรือว่าสายงานบางอย่าง ที่ถูกโฉลกกับภพเรือนนี้ ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบในทางลบมากนัก หรือไม่นะคะ เราก็ต้องหาวิธีการปรับเปลี่ยนวิธีการหาทรัพย์ การทำมาหาได้ให้ถูกโฉลกกับภพเรือนนี้ให้ได้มากที่สุด ซึ่งนั่นก็คือการทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังนะคะ การซุ่มทำ ช่วงนี้อย่าทำอะไรเอิกกระเลิกค่ะ อย่าไปเป็นจุดสนใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานหรือว่าเจ้าของกิจการ ทำผลงานของเราไปแบบเงียบๆนะคะ แล้วก็ไปเน้นที่คุณภาพ ช่วงที่คุณควรที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์นะคะ ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพคุณควรที่จะต้องทำกันไปก่อนหน้านี้ ซึ่งมีการแนะนำไปแล้ว มาถึงจังหวะนี้นะคะ จะมีเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่าช่องทางการเงินแบบลับๆที่ไม่เปิดเผย มีการติดต่อมีการดีลงานอะไรที่อยู่เบื้องหลัง หรือว่าเข้าไปรับรู้เรื่องของผลประโยชน์ เงินใต้โต๊ะหรือว่าสินบนก็ได้ เพราะว่าภพเรือนนี้นะคะเขาจะเกี่ยวกับเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้น มันสามารถตีความได้หลายรูปแบบค่ะ คุณเอาหลักการนี้นะคะไปเทียบเคียงกับเรื่องของตัวเองดูก็ได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน หรือว่าเป็นลักษณะของลาภผลจากแดนไกลนะคะ หรือว่าอะไรที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศชาวต่างชาติ ตรงนี้ยังส่งผลดีนะคะกว่าธุรกิจทั่วไป การทำการค้าการขายถ้าคุณอยู่ในทำเลที่มีนักท่องเที่ยวก็ถือว่าดีค่ะ หรือไม่นะคะก็ต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานให้มากขึ้น หรือว่าถ้าคุณอยู่ในสายงานออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากจากภพมรณะนี้ ถือว่าถูกโฉลกกันค่ะ การสื่อสารการประชาสัมพันธ์นะคะทำให้อยู่บนโลกออนไลน์ไปเลย ให้ไปใช้ในการส่งเสริมในเรื่องของการทำงานนะคะ ถ้าจะประชาสัมพันธ์ บางคนก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาค้นคว้า สายงานอาชีพที่มีความซับซ้อนนะคะ เช่นว่านักสืบทนายความ เรื่องของศาสตร์ลี้ลับนะคะ การค้นคว้าวิจัย ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนรู้อะไรที่มีความซับซ้อน คุณจะเรียนรู้ได้ไวนะคะ ในจังหวะนี้ และสำหรับคนที่มีรายได้ประจำนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะมองหาอาชีพพิเศษหรือว่าอาชีพเสริม ก็เน้นนะคะให้มามีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราแนะนำไปค่ะ มันมีโอกาสที่จะไปต่อได้ อีกทั้งนะคะก็เป็นช่วงที่ไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรใหม่ๆทั้งสิ้น ถ้าเป็นสายงานที่ไม่ได้ถูกโฉลกกับภพเรือนนี้นะคะ ก็ควรที่จะทำเท่าที่มีอยู่ในมือไปก่อน หรือว่านะคะถ้าคุณมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ทำร่วมกับใคร ช่วงที่ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ เข้าภพเรือนที่เสีย อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเกณฑ์ของการปกปิดซ่อนเร้น ไม่ได้โกหก แต่ก็อาจจะพูดไม่หมด หรือว่าจากที่ไม่เคยมีปัญหานะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเกิดความสะดุดติดขัดบางอย่างเข้ามาให้คุณรับรู้ได้บ้าง หรือว่าถ้าใครมีลูกหนี้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะทวงเงินคืนได้ยากเช่นกัน อาจจะต้องรอจังหวะนะคะ เพราะถือว่าในตำแหน่งนี้อาจจะไม่เหมาะที่คุณจะทำธุรกรรมธุรกิจทางการเงินสักเท่าไหร่ หรือว่าถ้าใครนะคะมีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็ยืดเยื้อมาถึงช่วงนี้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นนะคะถึงขั้นคดีความฟ้องร้องเรื่องของผลประโยชน์กันได้ เอาเป็นว่านะคะ ระวังเรื่องของการคบคน โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่าไว้ใจใคร ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตรงนี้พูดยากค่ะ เพราะว่าปกตินะคะ ดาวการเงินเข้าภพเรือนที่เสียเราจะไม่ค่อยแนะนำหรอกค่ะ แต่ว่านี่ดาวเจ้าเรือนวินาศเขาเป็นเกษตร แล้วก็อยู่ในภพนะคะ ที่เป็นประเภทที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ซึ่งมันก็เหมาะนะคะกับการเสี่ยงโชค ตรงนี้ก็ถือว่านะคะเป็นความโชคดีส่วนบุคคลแล้วกันค่ะ จะลองเปิดดวงนะคะก็ขอเอาแค่พอได้ลุ้นนะคะ เพราะว่าเราคงไม่สามารถเป็นผู้โชคดีกันได้หมดทุกคน เอาเป็นว่านะคะ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและก็ลาภผล มันจะมีทั้งด้านที่ดีและเสีย สามารถเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกัน ไปดูเกณฑ์อื่นๆกันบ้างนะคะ ระวังการมีปัญหากับคนในครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องบางคนค่ะ เป็นไปได้นะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ เช่นว่านะคะ การเข้าใจผิด การกระทบกระทั่งกันด้วยคำพูดเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ทำให้เป็นปัญหาบานปลายได้นะคะ เกณฑ์ของการที่จะมีความห่างเหิน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อาจจะต้องแยกตัวออกไปนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะต้องย้ายที่หลับที่นอนเป็นการชั่วคราว บางคนสามารถไปได้ถึงขั้นย้ายถิ่นฐานได้เลย จากต่างจังหวัดย้ายเข้ามาอยู่ในเมือง หรือว่าจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งก็ได้ด้วยเช่นกัน จะเป็นความห่างเหินเพราะว่าจำเป็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ เช่นว่าต้องเดินทางไปทำงานที่ไกลๆ หรือว่าเป็นความห่างเหินที่จำใจ เพื่อว่าเป็นการหลบหลีกนะคะ ความยุ่งยากบางอย่างในครอบครัว แล้วก็ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องย้ายที่อยู่อาศัยกันเสมอไป บางคนอยู่บ้านเดียวกัน แต่ก็อาจจะไม่พูดกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ผลกระทบที่เกี่ยวกับคนรอบข้างของคุณค่อนข้างชัดเจน อาจจะต้องใจเย็นๆกันไว้หน่อยนะคะ เรื่องบางเรื่องก็อาจจะต้องปล่อยผ่านกันบ้างค่ะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาร้ายแรงอะไร หรือว่าถ้ามีปัญหานะคะ ที่จะทำให้คุณเป็นห่วงเป็นกังวลใจ ซึ่งไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะคะ แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน ก็จะเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ คนที่มีอายุมากกว่า ตรงนี้นะคะ เป็นผลมาจากดาวเสาร์ที่มีพระเกศเข้าไปกระตุ้น และองศานี้นะคะ ส่งผลมาถึงภพวินาศ จะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายค่ะ ถือว่ามีความเปราะบางนะคะ หรือไม่นะคะ คุณก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ควรที่จะต้องดูแลทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็ใจค่ะ หรือไม่นะคะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย จะมีจุดที่ชำรุดทรุดโทรม ตรงจุดเสียนี่นะคะ อาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่คุณจะถูกผลกระทบจากดาวเสาร์ตรงจุดนี้ อีกทั้งนะคะ ยังคงมีลาภผลในเรื่องของเครือข่ายสังคม connection กับเพื่อนบางคนบางกลุ่มก็อาจจะห่างเหินกันไปนะคะ แต่ว่าในส่วนที่ยังคงพึ่งพาช่วยเหลือกันได้ก็ยังคงมีอยู่ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม การติดต่อประสานงาน การเดินทางนะคะ ไปได้ทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศ การทำเอกสารข้อตกลง รวมไปถึงนะคะ มิตรใหม่ได้รู้จักคนหรือว่าสังคมที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคย มีโอกาสได้ไปติดต่อประสานงานกับสังคมที่หลากหลายมากขึ้น เรื่องของการริเริ่มการบุกเบิกนะคะหรือว่าโอกาสอะไรใหม่ๆบางอย่างก็อาจจะมีเข้ามาแบบไม่คาดคิด บางคนได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้นะคะ การเป็นที่ยอมรับ และไม่ว่านะคะคุณจะถูกมอบหมายงานในรูปแบบไหนก็ตามลักษณะงานมันจะต้องใช้ความสามารถความพยายามและก็ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น บางคนนะคะได้ทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยทำหรือว่าได้ไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป เจ้าของกิจการนะคะถ้าคุณปูรากฐานกิจการของคุณมาดีตอนนี้คุณก็อาจจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณควรจะได้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งได้ด้วยเช่นกัน ส่วนหนึ่งนะคะก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการเป็นธุระค่ะทั้งงานหลวงงานราชนะคะจัดว่ายุ่งกันแน่นอนแต่ก็จะเป็นการยุ่งนะคะที่มีการขับเคลื่อนหรืออย่างน้อยนะคะก็ได้สะสางสิ่งที่ค้างๆออกไปได้พอสมควร สำหรับคนที่อยู่ในช่วงของการทดลองงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลักเกณฑ์นะคะในแต่ละที่ที่อาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าด้วยคุณภาพของดาวที่เป็นเกษตรนะคะคุณก็น่าที่จะมีโอกาสที่จะได้บรรจุเป็นพนักงานประจำ หรือว่านะคะถ้าจะให้ตีความแบบแย่สุดๆไปเลยก็คือถ้าบริษัทหรือกิจการงานที่คุณทำอยู่นะคะเขามีการจ้างคนออกจากงานตรงนี้เราก็มองว่านะคะคุณก็จะไม่ถูกเลือกละค่ะยังไงคุณก็ยังคงที่จะต้องมีงานทำต่อนะคะต่อให้ภาระรับผิดชอบของคุณจะหนักมากขึ้นก็ตาม หรือว่าใครนะคะคุณต้องออกจากงานช่วงที่ดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะดาวอังคารเป็นเกษตรช่วยคอมเมนต์แล้วก็บอกเหตุผลเราทีค่ะจะขอบคุณมากๆเลย และสำหรับคนที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ ถ้าจะมีโอกาสใดๆที่เข้ามาในจังหวะนี้แต่ก็อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ก็อยากให้คุณนะคะเปิดใจรับไว้พิจารณาไว้หน่อยค่ะ หรือว่านะคะจะทำอะไรได้ก็ควรทำไปก่อนแล้วก็ค่อยๆนะคะไปขยับขยายหาลู่ทางไปในภายหลัง แล้วก็ขอปิดท้ายกันนะคะที่จุดเด่นของดาวอังคารซึ่งเรานะคะตีความอย่างละเอียดไปในคลิปที่แล้วแล้วค่ะ จะสรุปสั้นๆนะคะสำหรับผู้ฟังใหม่ ภพเรือนนี้นะคะเป็นตำแหน่งของสถานะการทำงานความก้าวหน้าการเจริญเติบโตนะคะเป็นช่วงที่คุณจะควรที่จะผลักดันนะคะเรื่องของการทำงานได้ดีที่สุดแล้วในรอบปี แต่ว่าด้วยปัจจัยของเศรษฐกิจที่เราเห็นอยู่กันในปัจจุบันนะคะมันก็คงไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องง่ายหรอกค่ะ โดยเฉพาะเจ้าของกิจการอาชีพอิสระ การทำการค้าการขายนะคะก็น่าจะต้องมีอุปสรรคพอสมควร แต่ว่านะคะถ้าไม่พยายามผลักดันทำให้เต็มที่ภายในเดือน2เดือนนี้นะคะเราก็มองว่านะคะมันก็จะกลายเป็นเรื่องเสียโอกาสสำหรับพวกคุณไปเพราะว่า1ปีมีครั้งเดียวนะคะที่ดาวจะเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งนี้ สำหรับส่วนที่เราจะเพิ่มเติมให้ในคลิปนี้นะคะ จะพูดในสิ่งที่แตกต่างออกไปจากที่พวกคุณเคยได้ยินกัน โดยพิจารณาจากนะคะดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิด ในที่นี้นะคะจะมีผลกับภพกัมมะที่มีดาวอังคารนะคะ โคจรเข้ามาเป็นเกษตร จะมีผลอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะถึง 14 กรกฎาคมโดยประมาณ ท่านที่ไม่ทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองนะคะ ก็สามารถฟังได้เป็นความรู้ค่ะ ถ้าใครนะคะมีดาวตั้งรับนะคะในพื้นดวงกำเนิด เป็นดาวบาปเคราะห์ ได้แก่นะคะ ดาวอาทิตย์ อังคาร ดาวเสาร์ และก็พระราหู ตำราท่านว่านะคะให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยค่ะ เรื่องของฟืนไฟ การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การกระทบกระทั่ง อุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวที่อาจจะเกิดขึ้นได้แบบไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะพระราหูนะคะ เป็นดาวตัวแทนที่มาจากภพมรณะ ระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า จะให้โทษนะคะทำให้ชีวิตบางแง่มุมของคุณอาจจะพลิกผันได้ หรือไม่นะคะก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ในบ้าน มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายกัน และสำหรับนะคะคนที่มีดาวสุภเคราะห์ตั้งรับ ได้แก่นะคะ ดาวจันทร์ ดาวพุธ แล้วก็ดาวศุกร์ เมื่อดาวอังคารนะคะ โคจรเข้ามาทับนะคะ จะส่งผลไปในทางบวก ถ้ามีแผนอะไรที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจค่ะ เพราะว่ามีโอกาสจะเป็นไปตามดังที่คุณตั้งใจไว้ หรือว่าถ้าเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ก็จะทุเลาเบาบางลง ศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีก็จะทำอันตรายคุณไม่ได้ อีกทั้งก็มีโอกาสที่คุณจะได้ลาภผลทางการเงินนะคะ หรือว่ามีช่องทางการมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามา และสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่มีดาวพฤหัสตั้งรับ เมื่อดาวอังคารโคจรเข้ามาทับนะคะ จะส่งผลให้คุณมีปัญหาก่อน โดยเฉพาะกับผู้หญิง และถึงจะมีลาภผลตามมา ส่วนใครนะคะที่ไม่ได้มีดาวตั้งรับ ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็จัดว่านะคะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ ทั้งด้านที่ดีและเสียนะคะ ไม่ได้ส่งผลด้านใดด้านหนึ่งเด่นชัดมากเป็นพิเศษ คุณจะเห็นนะคะว่า ถ้ามีดาวตั้งรับเป็นดาวบาปเคราะห์จะให้ผลไปในทางลบ หลักการตรงนี้นะคะใช้ได้กับตำแหน่งอื่นๆนะคะ ที่ดาวอังคารโคจรเข้าไป แค่ว่าความหนักเบาก็อาจจะแตกต่างกันไปค่ะ นี่เป็นเพียงแค่ความรู้เบื้องต้นเท่านั้นนะคะ การพิจารณาจริงๆนะคะ จะมีองค์ประกอบอื่นๆหลายอย่างค่ะ คนที่เรียนศึกษาโหราศาสตร์คุณจะทราบดีนะคะ ว่ามีความซับซ้อน อะไรที่เราพอจะเสริมหรือว่าเพิ่มเติมให้ได้นะคะ เราจะพยายามเอามาพูดให้ฟังกันค่ะ แบบง่ายๆเข้าใจกัน จะได้ฟังโหราศาสตร์กันแบบไม่น่าเบื่อนะคะ แล้วก็ระวังกันได้ถูกจุด 1 ปีมีครั้งเดียวนะคะสำหรับความเป็นเกษตรใน2ตำแหน่งนี้ อานิสงส์ในด้านที่ดีนะคะมันสามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบค่ะ จากตัวคุณเองด้วยส่วนหนึ่ง จากปัจจัยภายนอกด้วยอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งก็มีอยู่เหตุผลเดียวอีกเช่นเคยนะคะที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวในช่วงเวลานี้ ก็คือถ้าทักษาจรของดาวอังคารหรือว่าดาวพุธใครเป็นกาลกินี คุณความดีที่ควรจะได้ก็อาจจะถูกลดทอนลงไป แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะเกร็ดความรู้ EP 2 ค่ะที่เกี่ยวกับดาววันเกิด ในทางโหราศาสตร์นะคะเราจะใช้ 6 นาฬิกาเป็นการขึ้นวันใหม่ ตามตัวอย่างนี้นะคะเขาเกิดวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ถ้าดูจากปฏิทินทั่วไปนะคะก็คือวันพฤหัส แต่เนื่องจากเวลาเกิด 3:50 น.ยังไม่ถึง 6 นาฬิกานะคะหรือว่าเกิดก่อน 6 โมงเช้านั่นเอง ในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าดาววันเกิดของคนคนนี้ก็คือดาวพุธ เราทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาที่ละเอียดมากขึ้น พอคุณทราบดาววันเกิดที่ถูกต้องของตัวเองกันแล้วนะคะก็มาเทียบดูจากตารางนี้ค่ะ ซ้ายมือสุดนะคะก็คือวันเกิดของพวกคุณแต่ละคน เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะไล่ลงมาจนถึงวันเสาร์ และขวามือสุดดาวที่ตกอยู่ในช่องของกาลกินี ที่ตัวหนังสือสีแดงนะคะ ดาวเหล่านั้นก็คือตัวแทนของวันนั้นๆด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะกำลังจะบอกให้คุณทราบว่า วันที่ไม่เหมาะที่จะใช้ทำการมงคลสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ลัคนาราศีใดนะคะใช้หลักการเดียวกันนี้หมดค่ะ เริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดาวที่เป็นกาลกินีของคุณก็คือดาวศุกร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันศุกร์เช่นกัน คนที่เกิดวันจันทร์ดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวอาทิตย์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอังคารดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวจันทร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันจันทร์ คนที่เกิดวันพุธ ดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวอังคาร วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันอังคาร คนที่เกิดวันพฤหัส ดาวที่เป็นกาลกินีก็คือดาวเสาร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันเสาร์ คนที่เกิดวันศุกร์ ดาวที่เป็นกาลกินีคือพระราหู วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลของคุณไม่มีนะคะ เพราะว่าหลักการของช่องนี้เราจะไม่ใช้พระราหูมาแทนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับวันพุธไม่ว่าคุณจะเกิดพุธกลางวันหรือว่าพุธกลางคืนนะคะช่องนี้ก็คือดาวพุธเท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะก็เลยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพระราหูเป็นเพียงแค่กาลกินีอย่างเดียวนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์ดาวที่เป็นกาลกินีของคุณก็คือดาวพุธ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันพุธ ครบแล้วนะคะทั้ง7วัน สรุปเนื้อหาสำคัญตรงนี้นะคะอยู่ที่ว่า ไม่ควรที่จะทำการมงคลใดๆในวันที่เป็นกาลกินีกับดาววันเกิดของตัวเอง โดยเฉพาะนะคะเป็นงานที่คุณเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของงาน เช่นว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการห้างร้านนะคะ งานแต่งงานของคุณหรือว่าถอยรถใหม่ป้ายแดง และทั้งหมดที่เราพูดมานี้นะคะ คุณสามารถใช้วิจารณญาณและก็ความเหมาะสมความสะดวกของพวกคุณได้เลยค่ะ สิ่งที่เราพูดมานี้นะคะเป็นหลักการทางโหราศาสตร์ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงวันที่เป็นกาลกินีกับดาววันเกิดของตัวเอง และโดยเฉพาะวันอังคารนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมให้ค่ะ เป็นวันที่ไม่ควรใช้ทำการมงคลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนก็ตาม เนื้อหาต่อไปนะคะ เราจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพ ว่าดาวประจำราศีมีความเชื่อมโยงยังไงกับดาววันเกิด ในที่นี้นะคะจะยกตัวอย่างคนที่เกิดวันอังคาร ดาวที่เป็นกาลกินีก็คือดาวจันทร์ เป็นดาวประจำราศีกรกฎด้วยนะคะ ตรงนี้กำลังจะบอกว่า เรื่องของดาว อย่าเพิ่งมองว่าความเป็นกาลกินีนะคะ เขาจะมีความร้ายกาจน่ากลัวอะไรมากมาย ดาวทุกดวงล้วนมีสองด้านเสมอ อย่างภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ ตำแหน่งของดาวที่ได้มาตรฐานดีค่ะ ลัคนากรกฎ เราก็จะยกเอาดาวจันทร์นะคะ ดาวประจำราศีของคุณขึ้นมา ให้คุณรู้จักมากขึ้น ทุกตำแหน่งที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ มีความแข็งแกร่งแตกต่างกัน ดีที่สุดก็คือเป็นเกษตรอยู่ในราศีกรกฎนะคะ เพราะว่าถือว่าอยู่ในภพเรือนตัวเอง คนที่รู้ดาวในพื้นดวงกำเนิดนะคะ ถ้ามีดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่คุณเห็นอยู่นี้ ดาวก็จะมีอานิสงส์ในด้านที่ดีด้วยเช่นกันค่ะ ความเป็นกาลกินีนะคะ ก็จะถูกผสมผสานเข้าไป ก็จะมีทั้งด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ฉะนั้นนะคะ เรื่องของดาวหรือว่าเลข2ยังไม่อยากให้คุณต้องไปกังวลมากค่ะ เพราะทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอนะคะ อย่างที่บอกไป แต่ว่าถ้าเพื่อความสบายใจ ถ้าคุณอยากที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ตัวเลขที่เป็นกาลกินีด้วย ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เกร็ดความรู้เบื้องต้นสำหรับดาววันเกิด รู้จักดาวประจำราศี รู้จักดาววันเกิดนะคะ ในแง่มุมที่แตกต่างออกไป ลักษณะของดาวทั้งสองแบบนี้นะคะ เมื่อผสมผสานกันก็จะออกมาเป็นลักษณะนิสัยใจคอของคนคนนั้นได้ด้วยส่วนหนึ่ง ฉะนั้นนะคะ ลัคนาราศีเดียวกัน เกิดคนละวันนิสัยใจคอก็แตกต่างกันค่ะ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ รู้อะไรก็ไม่สู้รู้จักตัวเอง เก่งอะไรอ่อนด้อยตรงไหนนะคะ เราก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์นี่แหละค่ะ ที่ต้องการดินน้ำและก็สภาพอากาศในการเจริญเติบโตที่ไม่เหมือนกันนะคะ ใครโชคดีหน่อยนะคะ คุณก็ได้เกิดมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการเจริญเติบโต แค่ว่าจะใช้ความโชคดีนั้นนะคะได้มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้ก็ถือว่าทำบุญมาดีด้วยส่วนหนึ่ง จึงมีคำเปรียบเปรยที่ว่านะคะ แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ค่ะ แต่ว่าแข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ก็เช่นกันนะคะ เราจะมีจังหวะชีวิตที่ถูกกำหนดกันมาแล้วด้วยส่วนหนึ่งของแต่ละคน มีของเก่าที่ติดตัวกันมานั่นแหละค่ะว่าง่ายๆ บางอย่างบางเรื่องนะคะ เราจึงไม่สามารถไปทำตามกระแส หรือว่าทำตามคนอื่นเขาได้ พูดง่ายๆนะคะก็คือ คุณไม่สามารถที่จะเป็นอะไรได้ดีที่สุดเท่ากับเป็นตัวของตัวคุณเองค่ะ อย่างบางคนนะคะที่บ้านมีกิจการเป็นของตัวเอง หรือว่ามีอาชีพเฉพาะที่สามารถสืบทอดเป็นวิชาได้ แต่ก็ไม่ชอบนะคะ ดิ้นรนเพื่อที่จะไปตามหาความฝันไปตามโชคชะตาที่เขาถูกลิขิตมา หรืออย่างคนในรัฐบาลนะคะที่นั่งกันอยู่ในสภา ก็จะมีทั้งคนที่ดีและก็คนไม่ดี วาสนาที่ติดตัวกันมาก็แตกต่างกัน ตัวอย่างก็มีให้เห็นนะคะว่าบุญมีแต่ก็กรรมบัง ทุกอย่างล้วนแล้วถูกกำหนดมาค่ะ ฉะนั้นนะคะการสร้างสะสมบุญบารมี การเป็นคนดีมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ สร้างเหตุอย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้น และสุดท้ายนะคะ เราก็ขอให้พวกคุณใช้ชีวิตให้มีความยืดหยุ่นค่ะ กับทั้งตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้าง ไม่ตึงแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไป ทำอะไรนะคะก็ให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดีกันค่ะ เดินทางสายกลางนะคะ รู้จักตัวเอง ดูแลความคิดจิตใจ การกระทำแล้วก็ร่างกายค่ะ ให้มีความสมดุล จะได้มีกำลังในการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆที่จำเป็นในชีวิตกันนะคะ และที่สำคัญ ถ้าคุณรักษาศีล ศีลก็จะรักษาคุณค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ